สวัสดีครับมาอยู่ในเกม Line Ranger นะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาทำนะครับ จับคู่ PVP นะครับก็จะเป็นนะครับ ตัวนี้นะครับก็นี่นะครับไทจินะครับแล้วก็ยามาโตะนะครับ ก็จะเอามาทดสอบนะครับกับตัวนะครับเลมเอมิเลียนะครับก็จะเป็นคู่ collabo พอดีเลยนะครับ ระหว่าง collabo เก่าๆนะครับ แล้วก็ collabo นะครับ ถือว่าเกือบเป็น collabo ใหม่นะครับ ก็ลองเอามานะครับ เจอกันดูนะครับ คู่นี้นะครับก็ตัวนะครับไทจิจะเป็นธาตุไฟนะครับ สายพลังนะครับ9ดาว max นะครับ เกียร์ก็ถือว่าที่ให้มานะครับ น่าจะเกือบสุดนะครับ เท่าที่มีให้นะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ถือว่านะครับน่าเกือบสุดๆนะครับ ตัวนะครับยามาโตะนะครับ ก็ถือว่านะครับมีเกียร์โดน แต่ว่าเกียร์อย่างอื่นนะครับ อาจจะยังไม่สุดนะครับ แต่ก็การใช้งานนะครับ ถือว่าใช้งานดีมากนะครับ ส่วนเลมนะครับที่เอามาใช้นะครับ ก็จะเป็นนะครับตัว 9 ดาว max นะครับเกียร์สุดนะครับ ตัวเอมิเดียนะครับเป็นเกียร์ประเภทเกียร์ฟรีนะครับ แต่ว่านะครับความสามารถก็ถือว่าดีนะครับ มาดูฝั่งนี้กันก่อนนะครับ ความสามารถนะครับ skill แรกก็จะเป็นนะครับ buff หน้าป้อมนะครับอมตะ4วินะครับ แล้วก็มีเพิ่มพลังชีวิตนะครับ 400%มีฟื้นฟูต่อเนื่องนะครับ 40%ของพลังชีวิตนะครับ ความสามารถก็ถือว่าดีนะครับ skill damage นะครับเป็นการยกเลิกอมตะต่อเนื่อง4วินะครับทำ damage 3,600%แล้วก็ติดชะงักนะครับ ความสามารถนะครับก็จะเป็นการชะงักสายไหวพริบนะครับทำให้สายไหวพริบชะงักนะครับ แล้วก็ลบอมตะของเขาออกด้วยนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ ถ้าความสามารถที่น่าสนใจก็ถ้าเป็นหยุดเวลาก็ดีนะครับ แต่ยังไม่ได้นะครับ เป็นตัวชนนะครับธาตุไฟอาจจะเจอตัวเลมแล้วอาจจะสู้ลำบากก็เป็นไปได้นะครับ ตัวที่2นะครับเป็นยามาโตะนะครับ อันนี้ก็มีความสามารถนะครับ ยกเลิกอมตะต่อเนื่องได้นะครับทำ damage 3,600นะครับ แล้วก็สามารถใบ้ได้ด้วยนะครับ ความสามารถที่2นะครับ มี buff นะครับ แม่นยำ 40%นะครับ เพิ่มอัตราใช้ทักษะ 50%แล้วก็มีความเร็วเคลื่อนที่นะครับ 190%ดีมากๆนะครับ ความสามารถนะครับก็จะเป็นใบ้สายพลังนะครับ แล้วก็ความสามารถ9ดาวได้หยุดเวลานะครับ ถือว่าดีมากๆแล้วนะครับ แต่ว่านะครับ ความสามารถต่างๆก็ได้ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เกียร์ดีนะครับ เทียบกับเลมก็ถือว่าได้นะครับ อันนี้ได้อยู่ประมาณนี้นะครับ 2 ตัวนะครับที่เอามาทดสอบในวันนี้ก็ เพราะว่านะครับตัวไทจิยามาโตะนะครับ ตอนนี้เห็นมีติดทีมนะครับ PVP ตำนานนะครับ ก็เลยเอามาทดสอบกันดูนะครับว่าจะได้ดีขนาดไหนนะครับ ไทจิก็เสียเปรียบเลมนะครับ ยามาโตะก็เสียเปรียบเอมิเลียด้วยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ น่าจะพอสู้กันได้นะครับ ID นะครับ น่าจะเป็น ID หลักผมเลยนะครับ นี่นะครับ ตัวเลมนะครับนี่ครับเกียร์ก็ถือว่าดีนะเอมิเลียไม่เท่าไหร่นะครับ มาดูความสามารถเลมกันนะครับ ก็มีแม่นยำ30นะครับ เพิ่มระยะโจมตี 15% นะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ skill ที่ 2 จะหนักหน่อยนะครับ คือเป็นการยกเลิกอมตะทำ damage นะครับ แล้วก็มีการยกเลิกผลลัพธ์ buff ด้วยนะครับก็ 400% ที่ตัวไทจิมีก็อาจจะกันไม่อยู่นะครับ เพราะว่ามันจะลบออกด้วยนะครับทำ damage นะครับ แล้วก็จะบวกความสามารถของเกียร์ 8 ดาวนะครับทำให้ damage นะครับปกติ 400 4,000% นะครับเป็น 4,500% นะครับ ถือว่าโดนหนักนะครับ ก็ damage ปกติ 11 ล้านนะครับ บวกค่าพลังเต็มที่เข้าไปก็เจ็บนะครับ ความสามารถนะครับก็ใบ้ไหวพริบนะครับ แต่ศัตรูที่เอามานะครับ ไม่ใช่เป็นไหวพริบนะครับ เป็นพลังแล้วก็ว่องไวนะครับ ความสามารถก็ต้านเสน่ห์นะครับ แต่ยังไม่ได้ last attack นะครับ ความสามารถของเอมิเลียนะครับ เป็นการยกเลิกอมตะศัตรูนะครับ ใบ้ศัตรูแล้วก็ทำ damage 3,000%นะครับ ความสามารถที่2นะครับเป็นการนะครับ เพิ่มต้าน 60% นะครับ เพิ่มอัตราหลบ 60% แล้วก็มีฟื้นฟูด้วยนะครับ ความสามารถก็จะเป็นสงักว่องไวนะครับ อาจจะติดยามาโตะก็ได้นะครับ อันนี้นะครับไม่ได้ last attack ด้วยนะครับ ก็ถือว่านะครับ มีจุดเล็กๆนะครับที่เจอกันนะครับ แต่ไม่แน่ใจนะครับว่า เวลาใช้งานจริงนะครับ มันมี buff มีอะไรมาไหมนะครับ ต้องมาทดสอบกันดูนะครับ ใครใช้นะครับคู่ไหนบ้างหรือว่าใช้ทั้งหมดนะครับรีวิวมาหน่อยนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับการใช้งานนะครับ นี่นะครับ ปล่อยตัวเร็วมากนะครับ มีหยุดเวลานะครับ นี่นะครับตัวเลมดีมากๆนะครับ skill แม่น skill ออกดีมากๆนะครับนี่ครับนี่9ดาว max นะครับ9ดาว max นะครับ ตัวไทจินะครับวิ่งมาเยอะมากนะครับ แต่ว่านะครับโดนเลมตบนะครับ ทีเดียวนะครับ ทีเดียวนะครับ ทีเดียวแตกทีเดียวแตกนะครับ นี่นะครับ ก็มีติดนะครับ มีความสามารถนะครับ ที่จะใบ้ไหวพริบได้นะครับ ใบ้ไหวพริบติดก็จริงนะครับ แต่ว่านะครับ ยืนปะทะเลมก็จะลำบากนิดหน่อยนะครับ นึกว่าจะมีความสามารถหลบหลีกอะไรมานะครับ แต่ว่านะครับ โดนอยู่ประมาณนี้นะครับ คือ น่าจะใช้ได้แค่ความสามารถ ที่เป็นความสามารถ hyper นะครับ hyper มันมีใบ้ไหวพริบนะครับ ไม่น่าจะเป็นชะงักไหวพริบนะครับ แต่ว่าถ้าความสามารถในการต่อสู้นะครับ ยังสู้เลมไม่ได้นะครับ เลมยังทำงานได้ดีกว่านะครับเอมิเลียก็ ถ้าไม่มีตัว damage นะครับ damage ไม่หนักพอมันก็ฟื้นฟูได้ต่อเนื่องนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่เก่งนะครับแต่ skill damage เอมิเลียมันจะ ไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่า skill buff ยังดีนะครับ ที่ผมเคยรีวิวไปนะครับเอาอีกรอบดูนะครับ น่าจะทำได้ดีอยู่นะครับแต่ว่า นี่นะครับ แพ้ธาตุด้วยนะครับ เจอเลมนะครับเลมแม่นนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวนะครับ ยามาโตะไทจินะครับ เจอนะครับ การปล่อย skill นะครับ ตัวยามาโตะนะครับ ช้าไปนะครับ เลมจะปล่อยเร็วกว่านะครับ นี่นะครับถ้ายามาโตะปล่อยได้ก็น่าจะพอทำอะไรได้บ้างนะครับแต่ว่านะครับ เจอนะครับ นี่นะครับ เจอเลมนะครับตบนะครับทีสองทีมีแตกนะครับนี่ครับแม่นกว่านะครับ เลมออก skill ดีกว่านะครับออก skill ได้เยอะกว่านะครับนี่ครับ ออกได้เยอะออกได้เร็วนะครับ แล้วก็ไม่จำเป็นด้วยนะครับที่ นี่นะครับ แค่เคลื่อนที่มาอย่างเดียวนะครับไม่จำเป็นต้องทำอะไรนะครับปล่อย skill นะครับ แทบจะยืนกันไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ คือฝั่งตัวน้องเลมนะครับยังทำงานได้ดีมากๆนะครับ แต่ว่านะครับอีกฝั่งนี้นะครับเหมือน เขาจะใช้งานน่าจะ เห็นเอามาติดทีม PVP น่าจะมาจากความสามารถตรงนี้มากกว่าแล้วก็น่าจะเป็น combo หยุดเวลามากกว่านะครับ น่าจะไม่มีพลังแฝงอย่างอื่นที่ติดมาด้วยนะครับ ถ้ามีพลังอย่างอื่นที่ติดมาก็น่าสนใจนะครับแต่ว่านะครับเอามาดวลตรงๆก็ เจอเลมเอมิเลียก็สู้ไม่ได้นะครับ ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ แพ้ธาตุด้วยนะครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับก็เลือดถือว่าเยอะมากนะครับแต่ก็ยังไม่ไหวนะครับสู้ตัวเลมไม่ได้นะครับรับ damage ไม่ได้นะครับ ไม่ไหวนะครับ ก็น่าจะ เป็น combo นะครับน่าจะเป็นหยุดเวลานะครับที่เขาใช้งานกันในตอนนี้นะครับ อันนี้ก็มาทดสอบดูนะครับนึกว่าจะมีพลังแฝงอย่างอื่นมานะครับ แต่ก็น่าจะเป็นแค่ combo หยุดเวลานะครับ สำหรับใครที่ใช้แล้วมีเทคนิคอย่างอื่นนะครับที่ทำให้ตัวเก่งๆขึ้นนะครับ ก็รีวิวมาหน่อยนะครับอันนี้ก็มาทดสอบอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ